รอยสักได้เกิดขึ้นมาตั้งหลายพันปีแล้ว มันไม่เคยเป็นที่แพร่หลายมากกว่านี้ ผู้ใหญ่อเมริกันหนึ่งในแปดคนมีรอยสักอย่างน้อยหนึ่งแห่ง นั่นปาเข้าไปตั้งสี่สิบล้านคน ซึ่งออกจะบ้าไปหน่อยเมื่อมาคิดว่าต้องเจ็บแค่ไหนเพื่อให้ได้มาแล้วก็ยังลบไม่ออกซะด้วย เป็นจักรกลงูหางกระดิ่งที่พ่นหมึกแทนที่จะเป็นพิษ ก็แล้วเครื่องนี้มันทำงานยังไงอ่ะ ดูอย่างผิวเผินนะเครื่องสักลายก็ออกจะธรรมดาธรรมดา คุณสร้างเองได้โดยใช้มอเตอร์จากเครื่องเป่าผมหรือว่าแปรงสีฟันระบบสั่นพร้อมกับสายกีตาร์และยางลบ หมึกของคุณก็เอามาจากปากกาลูกลื่นธรรมดาก็ได้ หรือว่า คุณจะฝนไม้ให้แหลม จุ่มสีตรงปลายแล้วก็ จิ้มลงไปในหนังคุณ อย่าพยายามทำแบบนี้ที่บ้านนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเพื่อสร้างรอยสักคือการเจาะหนังกำพร้าหรือชั้นผิวหนังด้านนอก และฝากสีเอาไว้ในชั้นหนังแท้หรือผิวหนังชั้นที่สอง ราวๆหนึ่งมิลลิเมตรใต้ชั้นผิวหนัง และเจ้าเครื่องนี้มันทำมากกว่าห้าสิบครั้งต่อวินาทีครับ หมายถึงทุกๆนาทีบนเก้าอี้ คุณจะถูกแทง สามพัน ครั้ง ถ้าใช้เวลาสามชั่วโมงเพื่อให้ได้หนึ่งร้อย ก็ต้องเจาะถึง ห้าแสนสี่หมื่น ครั้งแน่ ไอ้ แล้วมีปัญหาเรื่องของความละเอียด คุณสร้างรายละเอียดศิลป์ไม่ได้ถ้าขาดความแม่นยำระดับเล็กที่สุด เครื่องกลสักลายควบคุมความลึกของเข็มความเร็วและขั้นตอนการใช้ภายในเศษส่วนมิลลิเมตร มันเจ็บเหมือนกับการกรอฟัน เสียงเหมือนการกรอฟันน่ะ และก็แม่นยำเหมือนกับการกรอฟันน่ะ มาเริ่มต้นด้วยกลุ่มชิ้นส่วนและยางยืดหนึ่งเส้น แบ่งมันออกเป็นสามพื้นที่หลักนะครับ คือฐาน กลไกในเครื่องและหัวเข็ม แน่นอนว่าส่วนปลายก็คือหัวเข็ม บัตรกรีติดอยู่กับแขนโลหะที่เชื่อมต่ออยู่กับแถบป้องกัน ส่วนที่ทำหมดทุกอย่างทั้งเคลื่อนขึ้นหรือลง สปริงเชื่อมต่อแถบป้องกันเข้ากับส่วนฐาน ก้อนโลหะที่ดูคล้ายหูกระต่ายที่มีสลักข้างใน เออ แล้วยางยืดล่ะ ก็เอาไว้ป้องกันหัวเข็มที่เร็วเกินไปไม่ให้หลุดจากร่องตรงนี้ไม่มีสีออกนอกเส้น เครื่องสักลายจะติดตั้งเข็มสักไร้สนิมที่คมกริบเอาไว้ ปลายเข็มต่างจากเข็มจากเย็บผ้าธรรมดา หัวเข็มสักรุ่นใหม่ดาหน้ามาในรูปแบบหลากหลายครับ อาจจะดูล้าสมัย แต่มันถูกสร้างเพื่อรับมือกับความซับซ้อนอันน่าทึ่งแล้วก็ คำขอพิเศษสุด หัวเข็มสร้างรูที่เล็กและต่อเนื่องในชั้นผิวหนัง นึกภาพเครื่องเย็บผ้าเย็บปักผ่านสิ่งทอ น้ำหมึกถูกฝังเอาไว้ในผิวหนังก็เหมือนกับด้ายที่ใช้ทำรอยเย็บผิวหนัง จะต้องยืดออกตึงในระหว่างการสัก ถ้าปล่อยให้หย่อน หัวเข็มก็จะติดหนึบหมึกจะไหลออกและจะพากันยุ่งเหยิง ลองดูวิธีทำงานบนลวดลายใหม่ เริ่มต้นจากร่างภาพก่อนครับ เพื่อจะทำการวาดเครื่องจะถูกตั้งสำหรับวาดเส้นละเอียด แล้วเราจะบรรจุหัวเข็มไว้กลมๆเหมือนกับปลาดินสอ หลังภาพร่างเสร็จสมบูรณ์ก็ได้เวลาแรงเงา ดังนั้นเครื่องสักจึงต้องการฟันชุดใหม่ หัวเข็มแรงเงามีโครงสร้างภายนอกเหมือนหวี โครงสร้างหัวเข็มยิ่งมีรูปรายละเอียดเท่าไหร่หมึกก็ยิ่งออกมากขึ้นครับ หัวเข็มจำนวนมากจะสร้างรูที่เหมือนกันซึ่งถูกเติมในคราวเดียว หัวเข็มตั้งต้นเร่งความเร็วโดยการควบคุมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และถูกควบคุมโดยเครื่องจ่ายไฟชุดนี้ มีคันเท้าเหยียบคอยเปิดและก็ปิดสี มันขับเคลื่อนให้หมุนในอัตราที่มากกว่า สี่พัน รอบต่อนาที รถสปอร์ตที่วิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ใช้ความเร็วรอบเท่ากันนี้แหละครับ พลังเดินทางตามสายเคเบิลสู่ขดลวด และสร้างสนามแม่เหล็กขึ้น มันดึงแถบที่ใช้ป้องกันลง และกดให้หัวเข็มแทงลงไปยังผิวหนัง และทันทีที่แถบป้องกันแตกขดลวด วงจรไฟฟ้าก็จะถูกตัด ปิดสนามแม่เหล็กสปริงก็จะดีดแถบที่ค้ำอยู่ ทันทีที่ปะทะหน้า สัมผัสแม่เหล็กก็จะเริ่มทำงานใหม่หัวเข็มก็จะถูกกดลงอีกครั้งครับ อัตราเร่งของหัวเข็มในเครื่องมือนี้เร็วมากเทียบเท่ากับความเร็วปีกของนกฮัมมิงเบิร์ด แต่ปีกนก ไม่ได้ทำให้ปวดแสบปวดร้อน ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างใช้แล้วทิ้ง งานศิลป์นี้มีไว้รักษาครับ ไม่ว่าเพื่อชื่อเสียงทางสังคม ศรัทธาแห่งจิตวิญญาณ พิธีกรรมแห่งชาติพันธุ์ หรือเหตุผลที่พลาดพลั้งไปชั่วครู่ รอยสักคือการบวงสรวงขั้นสูงสุดที่เห็นได้จากการแสดงออกของคน เครื่องมือนี้คัดลอกรูปแบบศิลปะโบราณและทำให้สมบูรณ์ด้วยความรู้สมัยใหม่นิดหน่อย